จักรอุตสาหกรรมใช้เข็มเย็บผ้าต่างจากจักรธรรมดายังไง เข็มเย็บผ้ามีนวัตกรรมใหม่ยังไง เรามาชมคลิปนี้กันค่ะ สวัสดีค่ะณขณะนี้ท่านผู้ชมกำลังอยู่กับคุณวุ้นจากช่อง Mallika Thaidress ช่องที่ให้สาระความรู้เจาะลึกเกี่ยวกับเรื่องการตัดเย็บแฟชั่นและบุคลิกภาพ ซึ่งวันนี้คุณวุ้นจะมาพูดถึงเข็มจักรเย็บผ้าอุตสาหกรรม เข็มจักรอุตสาหกรรมเนี่ยปกติเนี่ยมันจะมีทั้งเข็มถูกเข็มแพงนะคะ แต่ที่ไม่แนะนำเลยเนี่ยคือเข็มจักรที่เป็นซองสีเขียว เข็มจักรอุตสาหกรรมนะคะ มีหลายเบอร์ตั้งแต่เบอร์ที่ใช้กันเนี่ยจะเป็นเบอร์ 11 เบอร์ 14 เบอร์ 16 เบอร์ 18 เข็มเบอร์ 11 ใช้เย็บผ้าบาง เบอร์ 14 ใช้เย็บผ้าธรรมดา เบอร์ 16 เนี่ยใช้เย็บผ้าหนาเช่นผ้ายีน เบอร์ 18 จะใช้เย็บผ้าแคนวาส จากเย็บผ้าอุตสาหกรรมนะคะ ที่เลือกใช้ปัจจุบันเนี่ยจะเป็นของเชอร์เมดจากเยอรมันนะคะ เบอร์เข็มเนี่ยจะอยู่ข้างบน เข็มจักรอุตสาหกรรมจะเป็น DB คูณ 1 นะคะ DB คูณ 1 นะคะ ถ้าเป็นจากพวกจากบ้านจากเล็กจะเป็น HA เวลาที่ใช้จากเย็บผ้าอุตสาหกรรมเนี่ยจะต้องใช้ดีนิดนึง เนื่องจากว่าเป็นงานเย็บ งานแก้นะคะ ถ้าเย็บงานแก้เนี่ยเข็มต้องคมกว่าปกติ ไม่งั้นแล้วเย็บไปผ้าจะช้ำ ทำไมเราจำเป็นที่จะต้องใช้เข็มที่มีคุณภาพและราคาแพง เนื่องจากว่าถ้าเป็นเข็มราคาถูกนะคะความระยะความยาวของเข็มเนี่ยจะทิ่มลงไปที่กะโหลกแล้วก็ตัวฮุกด้านล่างได้ไม่สมบูรณ์ เมื่อไม่สมบูรณ์เนี่ยจะทำให้ตัวลักษณะของการเย็บเวลาที่ได้มันเกี่ยวบนล่างเงี้ยค่ะ มันจะไม่สมบูรณ์ มันจะทำให้รอยเย็บไม่สวยงาม รวมถึงว่าถ้าเป็นเข็มราคาแพง มันจะคม มันจะทำให้เสื้อผ้าเนี่ยเป็นรูน้อยนะคะ แล้วก็เย็บลื่น เพราะการแก้ชุดเนี่ยมันต้องเย็บหลายรอบ เย็บรอบหนึ่งไม่ผ่าน เย็บรอบสอง แต่ถ้าเข็มไม่ดีมันจะเป็นรูใหญ่ๆนะคะ แล้วเราจะต้องทำการลบรูผ้าที่เป็นรูผ้ารอยเย็บเนี่ยออก ซึ่งมันยากกว่า เพราะฉะนั้นเนี่ยให้ใช้เข็มดีๆไปเลย ถ้าเข็มราคาถูกเนี่ย เวลาที่เราเย็บปัญหามันจะเกิดขึ้น มันจะสร้างความหงุดหงิดใจให้เวลาเย็บนะคะ เรามาพูดถึงเข็มจักรลาด้วยนะคะ เข็มจักรลาคือทำอะไร คือเวลาที่ปลายผ้าพวกนี้ที่เย็บเป็นเส้นคู่แบบนี้ค่ะ แล้วเก็บได้ด้านใน อันนี้เรียกว่าจักรลานะคะ ถ้าเป็นจักรอุตสาหกรรมนะคะ จะใช้ชนิดของเข็มคือ DB คูณ 1 ถ้าเป็นเข็มจักรบ้านใช้ HA คูณ 1 แต่ถ้าเป็นจักรโค้งใช้ DC คูณ 1 จากอุตสาหกรรมจากซิงเกอร์ที่เป็นจากซิงเกอร์ใช้เข็มของซิงเกอร์โดยเฉพาะตูดมันจะหัวใหญ่กว่า เพราะฉะนั้นต้องจำนะคะ อย่าใช้เข็มผิดประเภทนะคะ เข็มที่ใส่จากลาเนี่ยจะเป็นพวก DB DP อะไรแบบนี้นะคะในการใส่เข็มลาเวลาที่เย็บผ้านะคะอย่าคิดว่าจากเย็บผ้าตัวเดียวเย็บได้ทุกอย่าง เย็บซิปคือจักรเย็บซิปเข็มสำหรับเย็บซิปโดยเฉพาะเย็บกางเกงยีนเป็นเข็มที่เย็บกางเกงยีนโดยเฉพาะ ถ้าเย็บผ้ายืดที่เป็นจักรลาที่เป็นเส้นคู่แบบนี้ก็คือจักรลาเย็บผ้ายืดโดยเฉพาะกางเกงวอร์มที่มีแถบก็เป็นเข็มและจักรที่ใช้เย็บกางเกงวอร์มโดยเฉพาะเย็บผ้ายืดต้องมีด้ายยืดไม่มีนะคะเย็บผ้ายืดเนี่ยก็เป็นด้ายฟูธรรมดาด้ายเย็บธรรมดาอย่างเงี้ยค่ะแต่จักรเท่านั้นแหละที่จะทำให้ด้ายธรรมดามันอยู่บนผ้ายืดได้ไม่ใช่ด้ายพิเศษนะคะด้ายธรรมดาค่ะแต่อยู่ที่จักรถ้าเกิดจักรที่ดีเนี่ยมันก็สามารถถักทอเส้นได้ให้มันยืดหดได้ตามคุณสมบัติของผ้านะคะใช้จักรธรรมดาเย็บทั้งหมดไม่ได้นะคะเพราะฉะนั้นงานแก้ชุดว่ายน้ำต้อง Mallika Thaidress เนื่องจาก Mallika Thaidress มีจักรเย็บผ้ายืดโดยเฉพาะและเข็มที่เราใช้เป็นเข็มเฉพาะผ้ายืดนะคะแต่ถ้าเกิดไปใช้จักรธรรมดาเข็มธรรมดาเย็บเวลาเย็บออกมาได้มันจะไม่ยืดหยุ่นตามที่คุณสมบัติของผ้าที่มันเป็นท่านผู้ชมถามว่าตรงหัวของเข็มนะคะปกติมันเป็นสีเงินแต่ทีนี้มันมีสีทองแล้วก็ย้อมเป็นสีเหลืองสีแดงสีเขียวอันนี้ใช้เย็บผ้านั้นผ้านี้ใช่ไหมคะแต่ถ้าเป็นเข็มปลอมมันก็ย้อมขึ้นมาสวยๆอะค่ะไม่มีอะไรนะคะแต่ว่าพวกนี้นี่ใช้ไปสีมันก็จะจืดละค่ะแล้วก็ถ้าเกิดเป็นสีหัวสีอย่างเงี้ยนะคะก็ ถ้าเป็นของปลอมจากจีนใช้ไปก็ เย็บไม่ติดมันเคลือบมาสวยแต่ก็เย็บไม่ติดนะคะแต่ถ้าบางยี่ห้อเนี่ยการเคลือบสีบนหัวเนี่ยมันจะเป็นการบ่งบอกของการใช้ เข็มสีนี้หัวสีนี้ใช้ทำอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันมีแต่ว่าส่วนใหญ่ตอนนี้จะเป็นของปลอมมากกว่าเราจะมารีวิวเข็มนะคะเข็มเซรามิกนะคะเห็นไหมคะมันจะมีรอยของการเคลือบเซรามิกอยู่ตรงนี้เวลาที่ทิ่มลงไปบนผ้าเนี่ยนะคะ โอเคมันก็จะลื่นกว่าปกติ นะคะมันก็จะลื่นกว่าปกติมันจะเคลือบสารอยู่ตรงนี้มันจะมีข้อเห็นอยู่เคลือบเพื่อความแข็งแรงนะคะแล้วก็ความลื่นของการเย็บผ้ามันก็จะทำให้การเย็บผ้าเนี่ย รวดเร็วมากขึ้นเมื่อกี้นะคะเป็นเข็มเซรามิกไปแล้วนะคะ เข็มเทียบเซรามิก เห็นไหมคะมันก็ใช้ได้เหมือนกัน แต่ว่าสังเกตได้ว่าผ้ามันจะเป็นรูใหญ่กว่าเพราะว่ามันฝืดกว่าหน่อยนึง นะคะเป็นเรื่องปกติโอเคเรียบร้อยไปแล้วนะคะสำหรับตัวเข็มจักรอุตสาหกรรมนะคะสรุปว่าเมื่อกี้ลองใช้เข็มธรรมดาทิ่มผ้าดูนะคะมันจะฝืดกว่าเข็มที่เคลือบเซรามิกเข็มที่เคลือบเซรามิกนอกจากอาจจะสร้างความแข็งแกร่งให้กับเข็มแล้วยังทำให้เข็มเย็บไหลลื่นนะคะเย็บดีมีการรีวิวจากช่างหลายคนแล้วว่าเข็มที่เคลือบเซรามิกนี่ใช้ดีจริงๆนะคะถ้าเกิดอยากจะได้เข็มเคลือบเซรามิกเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเข็มจากอุตสาหกรรมหรือเข็มจากบ้านคุณวุ้นจะฝากลิงก์ไว้ด้านล่างนี้สามารถที่จะซื้อได้เลยนะคะแต่ถ้า ลูกศิษย์คนไหนอยากจะให้รีวิวเข็มยี่ห้ออะไรรุ่นอะไรเนี่ยสามารถที่จะคอมเมนต์ลงมาด้านล่างได้เลยนะคะถ้ามีโอกาสเนี่ยก็จะทำคลิปให้ดูด้วยนะคะและคุณวุ้นยังมีช่องทางในการติดตามผลงานแล้วก็ข้อมูลสาระดีๆไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube Instagram Instagram TV Line และ Line @Mallika Thai Dress รวมถึง Twitter Malika House หมายเลขโทรศัพท์ 062-639-6195 และแอปพลิเคชันใหม่ TikTok นะคะ แอดไปเลยค่ะ Mallika Thaidress จากที่สกรีนหน้าจอได้เลยนะคะก่อนจะจากกันไปคุณวุ้นอยากอวยพรให้ท่านผู้ชมมีความสุขกับการแต่งตัวเพื่อออกไปพบประสบการณ์ดีๆให้กับชีวิตรู้ลึกรู้จริงเรื่องเสื้อผ้า Mallika Thaidress วันนี้ขอบคุณมากค่ะบาย